อินเรื่องนี้อินเทรนด์ครับอย่าง ที่บอกไปว่าเมื่อวานเนี่ยสมรสเท่าเทียม
In love ด้วย ใช่ค่ะ
ความหลากหลายทุกอันเนี่ยมีความเท่าเทียมกันแล้วนะครับไปที่จังหวัดพิจิตรครับเขาบอกว่าคู่รัก
อือฮึ
LGBTQ+ ครับจูงมือจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมครับซึ่งเขาก็มีการเปิดเผยนะครับว่ารอคอยวันนี้มาอย่างยาวนานก็รู้สึกดีใจนะครับที่สังคมยอมรับคู่รักเพศหลากหลายนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียม นายธนิตภูมิมิถาวรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้เป็นประธานมอบทะเบียนสมรสสมรสเท่าเทียมนะครับให้แก่คู่รัก LGBTQ+ นะครับที่เดินทางมาจดทะเบียนสมรสณที่ว่าการอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรโดยในช่วงเช้าครับก็มีคู่รัก LGBTQ+ นะครับเดินทางมาจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกันจำนวนสามคู่ทั้งนี้ครับนายดลภาคเนตรใสนายอำเภอเมืองพิจิตรแล้วก็ประชาชนก็ร่วมกันเป็นสักขีพยานครับ
ทั้งนี้นะคะคู่รัก LGBTQ+ ค่ะก็ต่างเปิดเผยนะคะว่าตนเองเนี่ยรู้สึกดีใจค่ะที่สังคมยอมรับคู่รักเพศที่หลากหลาย และก็ตื้นตันใจมากที่สุดนะคะ เพราะว่าวันนี้เขารอคอยมานานเหลือเกินเป็นการรอคอยที่คุ้มค่า ซึ่งจากวันนี้เป็นต้นไปจะมีสิทธิ์สามารถดำเนินการด้านเอกสารต่างๆของคู่สมรสได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมทั้งขอบคุณรัฐบาลและก็หน่วยงานทุกภาคส่วนค่ะที่ผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียม นอกจากนี้ยังเผยเคล็ดลับการครองคู่นะคะของการมีความสุขอยู่ด้วยกันอย่างมีความรักและก็มีความเข้าใจ โอกาสนี้ค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะก็อวยพรให้กับคู่สมรสนะคะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ครองคู่กันไปนานๆนะคะแหม